Rebuff บ่อยๆนะครับบอลนี้เราต้องเรียเคนเรื่อยๆนะ
ดูบัฟนะ
เล่นเหมือนเดิมนะครับเออวิลงรายละเอียดตัวหน้าเรื่อยๆนะครับดิดเรื่อยๆนะดิดสถานะเรื่อยๆนะครับผมเออตัวแท้งเล่นโซนเหมือนเดิมนะฝั่งโน้นฝั่งโน้นเกิดฝั่งโน้นปะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นบับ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 
แท้งนะครับโซนที่เราเซตกันนะครับเล่นแบบนั้นโอเคนะ เราลงมาว้าลงมาว้ามา rebuff ด้วย rebuff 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 rebuff
เออชวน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 
ตั้งตีตั้งตีก่อนใจเย็น
เรียนตีตีครับ ยาเยอะล่างลาเยอะล่างลงมาเลยครับเลียเคนด้วยเลียเคนด้วยเลียเคนด้วย เลียเคนด้วยเลียเคนด้วยเลียเคนเลียเคนเลียเคนโอเค พร้อมนะพร้อมนะไหลลงมาครับไหลลงมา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 เดี๋ยวเราไปตีตรงแท่นเลยนะเราไปเล่นตรงแท่นนะเราไปเล่นตรงแท่นนะโอเคนะชนนะชนตรงแท่นนะสาม สองหนึ่งชนครับชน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 ฆ่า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 ดันข้าไปดันข้าไปดันข้าไปเลยดันข้าไปเลยดันข้าไปดันข้าไปวนตาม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 ไปชนชนชนตรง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 ดันไปดันไปดันไปเคลียร์ข้าข้างข้างหน้าหมดปิดไม้ให้หน่อยครับปิดไม้ให้หมดปิดปิดไม้ให้หน่อยปิดไม้ให้หน่อยเคลียร์หน้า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 โอเคฟังผมหยุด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 ด้านหลังหยุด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 ด้านหน้าหยุดด้านหน้าหยุดถอยถอยมาด้านหลังถอยมาด้านหลังถอยมาด้านหลังเอาด้านหลังเอาด้านหลังบอลอยู่ในดงบอลบอลบอลอยู่ในดงบอลอยู่ดงเคเคเคดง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 โอเคด้านหลัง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 เดียวด้านหลังโอเคหยุดหยุดไว้หยุดตรงแท่นหยุดแท่นหยุดแท่นไว้หยุดแท่นไว้ดึงบอลมาดึงบอลมาโอเคฟังผมนะชนตรงนะชนตรงนะวิ่งชนตรงนะสามสองหนึ่งชนตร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 งชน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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งชนวิ่งชนวิ่งชนเลียเคนเลียเคนชนตรงชนตรงชนตรงเคตรงหน้าหมดเคตรงหน้าหมดเคตรงหน้าหมดชนตรงชนชนดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันดันดันขึ้นไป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 ข้ามหมดข้ามหมดตรงเสาอ่ะข้ามเสาหมดข้ามเสาหมดเพื่อนข้ามเสาหมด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 เคเคตรงลีลีคุกเสาสามลีคุกเสาสามไม่ได้ลีคุกเสาสามไม่ได้โอเคเคด้านขวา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 โอเคผมเคกลับกลับไปตรงแท่นกลับไปตรงแท่นกลับไปตรงแท่นกลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่นข้างหน้าข้างหน้าไวๆข้างหลังไวๆกลับมาตรงแท่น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 ไม่ต้องวิ่งตามเขานะเคในดงเคดงกลับมาตรงแท่นให้หมดกลับมาตรงแท่นให้หมดกลับมาตรงแท่นโอเครี regroup regroup ดึงบอสมาดึงบอสมาหาเราดึงบอสมาหาเรา regroup ไว้ตรงนี้ regroup ไว้ตรงนี้ regroup ไว้ regroup ไว้ regroup ไว้ตีบอสมาตีบอสมาหาเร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 าตีบอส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 สเกลให้หน่อยครับสเกลให้หน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนสเกลให้หน่อยสเกลให้หน่อย
อาจารย์ดึงมาอาจารย์ดึงมาอาจารย์ดึงมา
ขอตีตีบอสหน่อยได้ไหม
โอเคฟังผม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 ต้นหลักฟังผมนะสะพานกลางสะพานกลางสะพานกลางชนสะพานกลางชนขึ้นสะพานกลางขึ้นสะพานกลางขึ้นสะพานกลางตีตีบอสตีไปตีตีบอสตีไปขึ้นสะพานกลางดันขึ้นไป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 โอเคเคลียร์เคลียร์ตรงเสาสามไม่ได้เคลียร์ตรงเสาสามไม่ได้โอเคสะพานกลางนะสะพานกลางนะเดินนะเดินขยับสะพานกลางนะไม่มีว่ะที่อยู่ไหนวะกลับมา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 ตีบอสกลับมาตีบอสกลับมาตีบอสเพื่อนกลับมาตีบอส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 พี่สเกลทำงานหน่อยพี่สเกลทำงานหน่อยอยู่ไหน
ซีซีซี
เดินเดินอยู่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
ซีซี
อ่าจุดสี่แล้ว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 
โอเคโอเคชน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 ตรงชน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 ตรงไม่วิ่งวนชนตรงเลยชนตรงเลยชนตรงเลยชนเลย
ทัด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 
ทัดเลยทัดเลยชนเลยชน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 ดันนะดันบุกนะสามสองหนึ่งทับทับเหยีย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 บอย่ารออย่ารออย่าหิวนะอย่าหิวนะเรียกเห็นเลยเหยียบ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 ให้หมดเหยียบให้หมดเหยียบให้หมดเอาพลังชนสู้เอาพลังชนเอาพลังชนปั๊มเลือดเอาปั๊มเลือดเอาปั๊มเลือดเอาสวยกลับมาตีบอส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 กลับมาตีแท่น มารีตรงแท่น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 
เขา อยู่จุดสอง เขาอยู่สองตอนนี้เขาอยู่สอง
โอเคโอเครีแท่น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 ให้หมดรีแท่นให้หมดรีแท่นให้หมด
เรียเคนเรียเคน
เรียเทนะเรียเคนนะ
เขาอยู่สองอยู่
รีแท่นนะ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 โอเคฟังผมนะ
สะพานกลาง สะพานกลางสะพานกลาง
ที่ ที่เล่นเล่นนะสะพานกลางนะสามนะฟังนะสามสองหนึ่งสะพานกลางไปสะพานกลางไปกดกดทิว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 ฮิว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 โอเคผมกลับมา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 ไม่มีแล้วไม่มีแล้วกลับมาแท่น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 ตีบอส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 โฟกัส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 บอสเลียเคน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 โฟกัสบอสเลียเคนโฟกัสบอสเลีย
เขาเขามาสะพานสูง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 
สูงชนนะไหน
สูงสูงสูง
ลงมายังลงมายังลงมายัง
เรียมเขาเขาเขารีคอยรีไฟอยู่รีไฟอยู่
โอเคโอเคปั๊มเลือดปั๊มเลือดหน่อยปั๊มเลือดหน่อยปั๊มเลือดรีรีเลียเคนเลียเคนเลียโอเคฟังผมนะถอยถอยมาสะพานต่ำถอยมาตรงสะพานต่ำถอยมาตรงสะพานต่ำถอยมาตรงสะพานต่ำถอยมาสะพานต่ำถอยมาสะพานต่ำรอรอรอดึงบอสมานี่ดึงบอสมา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 
รอดีบัฟรอดีบัฟ
รอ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 
ไอ้เต่าเต่าเต่าเรียกเคนพี่หน่อยเขาจะมาละเขาจะมาละ
ลงยัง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 
กำลัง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 
เดี๋ยวเราวิ่งวิ่งจากเสาสองไปนะเดี๋ยวเราวิ่งจากเสาสองไปนะ
rebuff หน่อย rebuff หน่อย rebuff หน่อยเขาจะเข้าแล้ว
rebuff เรื่อยๆ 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 rebuff เรื่อยๆโอเคฟังผมฟังผมชนตรงชนตรงสามสองหนึ่งชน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 เราหิวได้เราหิวได้เราหิวได้ชนเลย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 เหยียบนะเหยียบนะสามสองหนึ่งเหยียบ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 เพื่อนเหยียบเหยียบเหยียบต้องเหยียบต้องเหยียบเอากำลังเข้าคู่เอากำลังเข้าตัวด้านหลังก่อนด้านหลังก่อนเหยียบดิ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 อย่ากลัวด้านหลังอย่ากลัวขยับดิขยับดิขยับขึ้นมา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 
ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อย
จี้หน่อยจี้หน่อยทับตามเมมหน่อยทับตามเมมหน่อยจี้ตามเมมหน่อยอย่ากลัวอย่ากลัวเพื่อนอย่ากลัวเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดจี้นะหมดจี้จี้หมดจี้หมดอย่าอย่าฮิวอย่าฮิวนะอย่าฮิวนะเลียเคเลียเคเลียเคอย่าฮิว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 เคลียร์หมดตรงสะพานตรงสะพานเคลียร์ตรงสะพานเคลียร์ตรงสะพานโอเคกลับมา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 แท่งกลับมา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 แท่งเคในดงกลับมาแท่งเคในดงโอเคตีบอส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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นรีแท่นเลยรีแท่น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 ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ใครยาหมดกลับไปกลับไปได้นะกลับไปได้
เขาเขารีสะพานสูงเขารีสะพานสูง
รีเยอะไหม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 
ทั้งกิวเลย
โอเคฟังผมฟังผมตีตีหลังตีหลังมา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 ตรงตีสะพานสองเร็วสะพานสูงเร็วเร็วให้ไวให้ไวมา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 ให้ไว
เดินมาเดินมาเดินมา
พร้อมขึ้นนะพร้อมขึ้นนะพร้อมขึ้นนะสามสองหนึ่งขึ้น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 ไม่ให้ตั้งไม่ให้ตั้งเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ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 ตีตีบอลตีไปเหยียบดันขึ้นไปอีกเพื่อนดันขึ้นไปอย่าเล่นตรงคออย่าเล่นตรงคอสะพานดันขึ้นมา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 เพื่อนดันขึ้นไปดิดันขึ้นไปดิยืนทำเพี้ยอะไรกันนะตรงเนี้ยดันขึ้นมาเออกลับมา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 
อย่าจุกตรงสะพานอย่าจุกตรงสะพานอย่าจุกตรงสะพานเพื่อนเดินขึ้นไม่ได้
กลับมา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 
เขาอยู่บอสเขาอยู่บอสอยู่ร้านอยู่ร้านเยอะมาก
ฆ่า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 สู้เลยสู้เลยสู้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 ชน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 โอเคดันดันออกซ้ายดันออกซ้ายเพื่อนดันออกซ้ายวิ่งออกซ้ายมาวิ่งออกซ้ายมาวิ่งออกซ้ายมา
ขยับตัวหน่อยขยับ
วิ่งขยับหน่อยวิ่งออกมาเสาสี่วิ่งออกมาเสาสี่วิ่งออกมาตรงเสาสี่เคลียร์ตรงเสาสี่หมดเคลียร์ตรงเสาสี่หมดเคลียร์ตรงเสาสี่หมดโอเคชนตรงชนตรงกลางนะกลางนะสามสองหนึ่งชนกลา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 งดันขึ้นไปกลางดันขึ้นไปกลางโอเคฟัง regroup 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 แท่น regroup แท่น regroup แท่น regroup แท่นกลับมา regroup แท่นกลับมา regroup แท่นกลับมา regroup แท่นตีบอสต่อกลับมา regroup แท่นกลับมา regroup แท่นกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดดูให้หน่อย regroup ไหนเขา regroup ไหนดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เดี๋ยวเช็คให้
โอเคสะพานสะพานสูงสองตัวข้างหน่อย
สะพานสูงตีตีใหญ่สองตีเลยสองตีสองตี
สะพานสูงชนสะพานสูงชนสะพานสูงชน อย่าอย่าอย่าให้เขาเล่นท้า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 หน่อยเลียเคนเลียเคนเลียเคนอัดอัดอัด damage ลงไป damage ลงไปไม่ต้องดันนะไม่ต้องดันนะ damage ขึ้นไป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 ตัวหน้าเอาบอลบอลเอาบอลเอาบอลบอลให้ล้มโอเค
หลังกลางกลางสนาม
กลับมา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 กลางสนามกลับมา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 มาชนชนตรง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 ชนชนเลยชนเลยตรงรับอะตรงตรงแท่นตรงแท่นแท่นดันเลยดันสุดดันสุดเพื่อนดันสุดดันสุดดันสุดอย่ากลัวดันสุด
อย่าหิวนะอย่าหิวอย่าหิว
เล่นให้หมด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 กล้าเล่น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 อย่าหิวนะอย่าหิวนะ rebuff เดียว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 เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดข้างข้างหน้าข้างหน้าโฟกัสตัวหน้าโฟกัสหน้าดิตัวหน้าทิ้งหมดก่อนดิตัวหน้าทิ้งหมดก่อนโอเคกลับมากลับมา regroup กัน กลับมา regroup ไปนี่แท่นแท่นแท่นกลับมา regroup แท่นกลับมา regroup แท่นกลับมา regroup แท่นตรงกลางตัวนึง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 
อ่าเขาอยู่เลขสี่เขาอยู่สี่เขาอยู่สี่
โอเคโอเค regroup แท่นก่อน regroup แท่น
ไปหมดไปหมดไปหมด
เรารีก่อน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 ใครยาหมดกลับไปเติมยาเรารีก่อนเรา warp กลับมาตรงแท่น ใครยาหมดกลับไปเติมยา
สะพานสูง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 สามตี
โอเคโอเค
ลงมาแล้วลงมาแล้วจะลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเค ตีหนึ่งตีตีสามตีสี่ลงสะพานสูงละค่าเลยตีสามตีสี่ลงสะพานสูงหน่อยวาร์ปสะพานสูงข้างหน้าชน ข้างหน้าชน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 ตีสามตีสี่ลงตรงสะพานสูงแล้วลงมาฆ่าลงมาฆ่า ลงมาฆ่าลงมาฆ่าลงมาฆ่าเลยลงมาฆ่าเลยที่สามที่สี่ลงมาสะพานสูงลงมาฆ่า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 เราดันลงไปข้างหน้าดันไปด้าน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 หน้าดันบีดันบีดันบีด้านหลังดันลงมาด้านหลังดันลงมานั่นเนี่ยเขาเรียกประกบตูดของจริงน้องมึงเล่นแบบนี้โดนประกบแน่นอนข้างหน้าให้หมดข้างหน้าให้หมดเลียเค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 อย่าหิวนะอย่าหิวนะอย่าหิวนะโอเคฟังผมนะกลับมา regroup แท่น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 โอเคเราวนซ้ายนะวนซ้ายชนนะวนซ้ายชนนะวนนะสามสองหนึ่งชนตรงชนตรงชนตรงขอลึกๆขอลึกๆเพื่อนขอลึกๆเอาให้จุกเอาให้จุกขอลึกๆเอาจุกๆเอาจุกๆเรามันยาวเรามันยาวมากเรามันยาวมากเพื่อนเรามันยาวมากเอาจุกๆเลยเอาจุกๆเอาจุกๆดันให้สุดดันให้สุดดันให้สุดเอาให้จุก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 เอาให้มันรู้ดันขึ้นไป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 ดันอีกดันอีกหิว เอ่อดันดันดันไปเลียเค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 เรื่อยๆเลียเคเรื่อยๆรีเลือดตัวเองรีเลือดโอเคกลับมา regroup ตรงนี้กลับมา regroup ตรงตรงไอ้นี่ตรงตรงแท่นตรงแท่นกลับมา regroup ตรงแท่นหิวได้หิวได้หิวเลยหิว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 กลับมา regroup ตรงแท่น กลับมา regroup ตรงแท่นกลับมา regroup ตรงแท่นสเกลทำงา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 นกลับมา regroup ตรงแท่นกลับมา regroup ตรงแท่นให้ไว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 กลับมา regroup แท่นให้ไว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  เคลียร์คนนะเคลียร์คนนะใครใครใครยาหมดรีบ
สะพานสูงสะพานสูงสะพานสูงครบตีเลยครบเลยครบเลยครบเลย
โอเคครับผมกลับมาจอดจอดจอดตรงสะพานตีสามตีสี่ลงเหมือนเดิมตีสามตีสี่ลงเหมือนเดิมตีสามตีสี่ตีตีหนึ่งตีสองชน
ครบ
แชร์แล้วแชร์แล้วที่สามสี่แชร์แล้วว้ามา
ตีหนึ่ง ตีสองชน ตีหนึ่งตีสองชนนี่ตีหนึ่งตีสองชนตรงเลยตรงตรงสะพานเลยตีสามตีสี่ชนราคาเลยตีสามตีสี่ลงลงลงราคาชนชนชนต่อดันดันดันตีหนึ่งตีสองดันตีหนึ่งตีสองดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันตีหนึ่งตีสองดันขึ้นไปดิดันขึ้นไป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 ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีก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 ค่ายหมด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 
สะพานเยอะนะ
ค่ายหมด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 ดันอีกดันอีกดันเดินเคเคเคด้านหน้าเคด้านหน้าเคด้านหน้าเคสวยสวยเอาบอลบอลก่อนบอลบอลก่อนพี่นั่นบอลบอลก่อนไอ้ตรงนี้ตรงนี้เดินเดินเดินเหยียบเลยเหยียบเลยเพื่อนเหยียบเลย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 ตรงสะพานเหยียบขึ้นไปตรงสะพานเหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไปโอเคพอผมนะกดว้าไปตรงแท่นแท่น กด
สี่สี่สี่เขาลงสี่เขาลงสี่
เขาลงสี่เขาลงสี่เขาลงสี่
โอเคโอเคลงมาฆ่าลงมาฆ่าลงมาฆ่าต่อลงมาฆ่าต่อใครใครที่ตายกด warp แท่นนะใครตายกด warp แท่นลงมานะใครตายลง warp แท่นนะโอเคฆ่าลงลงสี่ลงสี่ที่ลงสี่ลงสี่ลงสี่ลงแท่นลงมาประกบหน่อยลงแท่นลงมาประกบตรงสี่หน่อย
rebuff บ่อยๆ rebuff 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 rebuff
rebuff ด้วย rebuff ด้วยลงมาประกบสี่หน่อยเพื่อนใครที่ใครที่ตายแล้วลงมา rebuff มาสี่หน่อยมาสี่หน่อยประกบสี่หน่อยประกบสี่หน่อยดันเข้าไปตรงสะพานดันขึ้นไปสะพานดันขึ้นไปสะพานดันเข้ามาดันเข้ามาประกบประกบให้หมดประกบให้หมดประกบให้หมดโอเครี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  regroup แท่น regroup แท่น regroup แท่นอย่ารออย่ารออย่ารอเล่นวิ่งตลอดวิ่งเล่นตลอดวิ่งตลอดวิ่งตลอดวิ่งตลอดเพื่อนวิ่งตลอดวิ่งตลอดนะอย่าอย่าช้านะอย่าช้านะเหนื่อยเหนื่อยไปด้วยกันนะเหนื่อยเหนื่อยไปด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะรักกันไว้รักกันไว้มา
rebuff rebuff หน่อยเห็นเพื่อนไม่มีอาเคหลายคนเลย rebuff หน่อย
rebuff เรื่อยๆนะ rebuff เรื่อยๆนะ rebuff เรื่อยๆนะ rebuff เรื่อยๆอย่าเพิ่งฮิวนะอย่าเพิ่งฮิวนะตีบอสตีบอสเพื่อนตีบอสตีบอสจังหวะนี้รีบอสเอ่อดูดูสเกลหน่อยสเกลหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮิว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 
โอ้ยยาหมด
เอามาซื้อได้
รีได้รีได้กลับไปซื้อเลยกลับไปซื้อเลยครับกลับไปซื้อกลับไปซื้อกลับไป
มาซื้อแล้วระวังแท่น
มาสูงลงมาสะพานสูงลงมาแล้ว
โอเคโอเคสะพานสูงสะพานสูงเออไปไปหน้าสะพาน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 รอชนตรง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 ชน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 เอาตัวหน้าก่อนเกี่ยวตัวหน้าดิเกี่ยวตัวหน้าดิเกี่ยวตัวหน้าดิหลอนหนอมึงหลอนหน่อยสัตว์เอาตัวหน้าอีกโอเคฟังนะไม่ต้องขึ้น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 ถอยมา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 ไม่เอาไม่เอาตีบอสตีบอสวะกลับมาตรงแท่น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 เฮ้ยฟังผมฟังผมดีลีกูเฮ้ยหลัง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 ชนเลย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 ชนตรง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 ชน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 เพื่อนชนชนชนโอเคฟังผมนะตัวหน้าให้ตายดิตัวหน้าให้ตายตัวหน้าให้ตายตัวหน้าวะโอเคเหยียบนะสามสองหนึ่งเหยียบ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 ตัวหน้ามันยืนไม่ได้ตัวหน้ามันยืนไม่ได้ตัวหน้ามันยืนไม่ได้เราต้องเหยียบแล้วเพื่อนเราต้องขยับอีกเราต้องขยับอีกเราต้องขยับอีกเอาให้หมดเอาให้หมดเรามันยืดเออสวยสวยเกี่ยวให้หมดเกี่ยวให้หมดเกี่ยวเก็บเก็บเก็บเกี่ยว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 โอเคสวยกลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่นเคลียร์ตรงแท่นให้หมดเคลียร์ตรงแท่นกลับมาตรงแท่นเพื่อนกลับมาตรงแท่นแล้วตีบอส
ฮิวฮิวฮิว
กลับมาตีบอสกลับมาตีบอสกลับมาตีบอสเคลียร์ตรงแท่นฮิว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 เปิดฮิวเปิดนาเคนเปิดฮิวเปิดนาเคนเร็วเคลียร์บอสเคลียร์ตรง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 บอสให้หมดเคลียร์ตรงบอสให้หมดเคลียร์ตรงบอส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 ผมไม่เอายาผมไม่เอายาผมไม่เอายา
เขาอยู่
ต่อหน่อยต่อหน่อย
มาหมดเปลี่ยนเป็นกระทานะ
สูงสะพานสูง regroup กำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วสะพานสูงเหมือนเดิม
รอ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 ดีมานาดีมานา
เข้าเข้าวงของ
ลงมาแล้วนะ
รอรอรอตรงแท่นรอตรงแท่นรอตรงแท่นโอเคฟังนะฟังนะอย่าเล่นนะสาม
อย่าหิว
สองหนึ่งเหยียบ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 ทับเลยเหยียบทับเลยเหยียบทับเลยทับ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 เหยียบให้สุดเหยียบให้สุดเพื่อเอาตัวหลังก่อนเหยียบให้สุดเอาตัวหลังเหยียบให้สุดเหยียบให้สุดเหยียบให้สุดเอาตัวหลังเหยียบให้สุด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 ด้านหน้าเดินหน่อยด้านหน้าเหยียบหน่อยด้านหน้าขยับหน่อยด้านหน้าขยับหน่อยขยับขยับอีกขยับอีกขยับอีกทับเพื่อนกล้าเข้ากล้าเข้ากับเพื่อนหน่อยกล้าเข้าเพื่อนหน่อยกลับไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นสะพานนะไม่ต้องขึ้นสะพานไม่ต้องขึ้นสะพานถอยลงมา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 ถอยมา regroup แท่น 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 regroup แท่นตีบอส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 เพื่อนตีบอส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 รีฮิวฮิวฮิวได้แล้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 วใครยาหมดกลับไป regroup แล้วยานะรียาได้นะรียาได้นะรียาได้นะตีบอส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  โอเคขวามาขวามา
มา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 
ขวามาชนตรงนะสามสองหนึ่งชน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 วิ่งใส่เลยเพื่อนไม่หนีดิไม่หนีไม่หนีไม่หนีใส่อย่างเดียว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 โอเคชนชนขวาชนขวาชนสะพานสูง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 ตีสามสี่ลีลีลีดึงดึงดึงสามสี่หน่อยดึงดึงบนสะพานสูงหน่อยสามสี่ไปสะพานสูงที่เหลือดันสามสี่ไปสะพานสูงที่เหลือดันดันดันสุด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 ดัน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 เลยดัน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 อีกดัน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 อีกใหญ่เพื่อนตายฟรีดันอีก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 โอเคผมกลับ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 ไม่รู้มันรีกลุ่มไหนนะไม่รู้มันรีกลุ่มไหนนะโอเคเสาซี่เสาซี่เสาซี่ชนชนชนตรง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 เลยชนตรงบอลเลยวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวิ่งตัดเลยวิ่งตัดเป็นสะพานต่ำเลยวิ่งกลับไปสะพานต่ำเลยวิ่งตัดเป็นสะพานต่ำเลยวิ่งตัดเลยวิ่งตัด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 โอเคสวยดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกเพื่อนดันขึ้นไปอีกตัดตัดสะพานกลับเล่นเล่นเป็นหน้ากระดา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 นไปเล่นเป็นหน้าโอเคฟังผมนะ regroup รี regroup เสาหนึ่ง regroup เสาหนึ่ง regroup เสาหนึ่งกลับมา regroup เสาหนึ่งกลับมา regroup เสาหนึ่งกลับมา regroup เสาหนึ่งเคตรงเสาหนึ่งให้หมดโอเคตรงสะพานต่ำเล่นนะสามสองหนึ่งสะพานต่ำเล่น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 โอเคสวยสวยกลับมากลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่นเพื่อนกลับมาตรงแท่นเดี๋ยวตัดเสา
ข้างหลังข้างหลัง
สาม สามสามสองหนึ่งเสาสามเสาสามก่อนเสาสามก่อนเสาสามก่อนตัดขึ้นมาเสาสามก่อนตัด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 ขึ้นมาเสาสามตัดขึ้นมาเสาสามเอาให้ไวเอาให้ไวตัดให้ไวดิเพื่อนตัดให้ไวดิรออะไรกันวะข้างหลังอ่ะเอาให้ไวตัดเสาสามมาตัดเสาสามมาตัดเสาสามมาให้หมด
อย่ากลัวตายอย่ากลัวตายเพชรเมียกูอย่ากลัวตายเล่นเลยเล่นเลย
ขึ้นเสาสามหมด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 โอเควนวนวนไปเสาสี่วนไปเสาสี่ลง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 ไปเสาสี่ให้ไวเสาสี่ให้ไวเลยปิดเสาสี่ปิดตรงเสาสี่ทับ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 จังหวะมันวับเนี่ยทับเลยทับเลยเอาบอลบอลก่อนบอลบอลก่อนบอลบอลยืนปาดอยู่อ่ะบอลบอลยืนปาดอยู่ติด หายไอ้เด็กนี่อยู่บอลบอลโอเคสวยรี regroup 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 แท่น regroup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  แท่นรอรอรอตีบอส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 เพื่อนตีบอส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 
ระวังจังหวะที่เติมไปหมดแล้วบอสหลุดแล้วเขา
สี่มาสี่มาสี่ไอ้สะพานสูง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 
ชนนะสะพานสูงชนนะสามสองหนึ่งสะพานสูงชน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 เลยชนเลยชนเลยไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นนะ skill แค่นี้พอ skill แค่นี้ไปเอาเอาตัวหน้าพอตัวหน้าพอตัวหน้าพอถอยลงมาถอยลงมาเพื่อนถอยลงมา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 ตีบอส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 โอเคหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าสะพานต่ำสะพานต่ำสะพานต่ำเพื่อนสะพานต่ำพายฮิวพายฮิวพายฮิวเลียเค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 พายฮิวพายฮิวสะพานสองไปไปเสาสองไปเสาสองเพื่อนเสาสองเสาสองเคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดดันขึ้นเสาสองดันขึ้นเสาสองสามสองหนึ่งสามสอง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 เดินขยับขยับเสาสองขยับเสาสองขยับเสาสองขยับขยับเลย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 ขยับดันให้หมดขยับให้หมดขยับให้หมดขยับให้หมดโอเคกลับมากลับมาแท่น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 ตีบอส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 กลับมาแท่นเคเคตรงแท่นตีตีบอสตีบอสไปตีตีบอสตีบอสไป ตีตีบอสตีบอสไปตีตีบอสตีบอสไปตีบอสไปตีบอสไปพี่ลิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไล่นะอย่าเพิ่งไล่นะกลับมาแท่นให้หมดก่อนกลับมาแท่นให้หมดกลับมาแท่นให้หมดกลับมาแท่นให้หมดตีบอสตีบอสโอเคสะพานสูงนะสะพานสูงขยับพร้อมกันนะสาม สองหนึ่งขยับขยับขยับสะพานสูงขยับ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 โอเคสะพานกลางสะพานกลางเพื่อนอย่าเล่นสะพานกลางนะเล่นสะพานกลางนะสามสองหนึ่งไปสะพานกลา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 งสะพานกลางสะพานกลางเล่นสะพานกลางเล่นเล่นหมดเล่นให้หมดเล่นให้หมดเล่นให้หมดที่สามสี่เล่นเล่นสะพานสูงที่สามสี่เล่นสะพานสูงเพื่อนเล่นสะพานกลางที่สามสี่สะพานสูงที่สามสี่สะพานสูงโอเคกลับไปสะพานสูงกลับไปสะพานสูงเพื่อนกลับไปสะพานสูงให้หมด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 กลับไปอะไรอ่ะจะเล่นอะไรอ่ะครับน้องน้องจะเล่นอะไรครับน้องตรงแท่นเอาตรงแท่นก่อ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 นเอาตรงแท่นเอาตรงแท่นให้หมดเอาตรงแท่นให้หมดเอาตรงแท่นให้หมดกลับมารีกูตรงแท่นกลับมารีกูแท่นกลับมารีกูแท่นดึงบอสมาดึงบอสมาตีบอสหน่อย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 ตีบอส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 โอเคสะพานสูงนะสามสี่สามสี่ไปสะพานสูงสามสี่ไปสะพานสูงสามสี่ไปสะพานสูง
รีบัฟหน่อย รีบัฟหน่อย
สามสี่ไปสะพานสูงสะพานสูงสะพานสูงชนหมดนะสามสองหนึ่งชนหมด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 สามสี่ตรงสะพานสามสี่สามสี่สะพานสูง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 โอเคหนึ่งสองไปตรงสะพานกลางหนึ่งสอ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 งสะพานกลาง หนึ่งสองสะพานกลางหนึ่งสองสะพานกลางสามสี่สะพานสูงสามสี่สะพานสูงหนึ่งสองสะพานกลางสะพานกลางสะพานกลางเคลียร์ตรงตรงบอสเคลียร์ตรงบอสให้หมดเคลียร์ตรงบอสให้หมดเคลียร์ตรงบอสให้หมดฮิวได้ฮิวได้เลียเคนฮิวได้เลียเคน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 สามสี่ตรงสะพานสูงให้หมดนะสามสี่สะพานสูงให้หมดนะโอเคพวกผมนะ regroup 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 แท่น regroup แท่น regroup แท่น regroup แท่นเฮ้ยเสาสี่เสาสี่มาเสาสี่มาโถมเลยโถมเลยโถมเสาสี่เลยโถมสามสี่เลยโถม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 เสาสี่โถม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 เสาสี่โถมเสาสี่โอเคสวยสวยเพื่อนกลับมากลับมาตรงแท่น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 ใครจะตายวะไปรีเลือดตัวเองก่อนนะใครจะตายกับไฮหรืออะไรรีเลือดตัวเองก่อนนะกลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่นกลับมาตรงแท่น
รีบัฟด้วย
รีบอสตีบอสรีบัฟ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 
จอยพี่เดี๋ยวแค่กลับแป๊บนึง
เสาสูงเสาสูงเสาสูงสะพานสูงสะพานสูงชนนะสามสองหนึ่งสะพานสูงชนสะพานสูงชนสะพานสูงชนไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวสะพานสูงชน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 เหยียบให้หมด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 เหยียบเลยดันอีกดันอีกเพื่อนดันอีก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 ดันขึ้นไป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 โอเคไม่ต้องดันนะ damage ลงไป damage ไป damage ไปเรื่อยๆ damage ไปเรื่อยๆ damage ไปเรื่อยๆมันอยู่ตรงคอขวดมันอยู่ตรงคอขวดเพื่อนมันอยู่ตรงคอขวดฮิวได้เราฮิวได้เราเราฮิวได้เราเราฮิวไปเราฮิวไปใครตายเติมมาใครตายเติมมาใครตายเติมแท่นะใครตายเติมแท่นะใครตายเติมแท่นะ damage ไป damage ไปเรื่อยๆ damage ไปเรื่อยๆมันโดนอาอยู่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 เพื่อนมันโดนอาอยู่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 โอเคโอเคถอยถอยมาตรงรีสะพานเอ้ย ถอยมาตรงแท่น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 ให้ไวถอยมาตรงแท่นให้ไวถอยมาตรงแท่นให้ไวถอยมาตรงแท่นให้ไวรีเลือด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 
สะพานต่ำสะพานต่ำสะพานต่ำ
เคลียร์สะพานต่ำเคลียร์สะพานต่ำเดินเลยเดินเลยเพื่อนเดินเลยขยับเลยสะพานต่ำขยับเลยสะพานต่ำขยับเลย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 ไปไปเสาสองไปเสาสองเคลียร์ตรงเสาสองให้ได้เคลียร์ตรงเสาสองให้ได้เคลียร์ตรงเสาสองเคลียร์ตรงเสาสองเคลียร์ตรงเสาสองขยับเพื่อนขยับขยับขึ้นดิขยับขึ้นเสาสองดิขยับขึ้นเสาสองดิขยับขึ้นเสาสองดิอย่ารอดิอย่ารอดิอย่ารอดิหัวกะโหลกมันทำอะไรเราไม่ได้เลยเพื่อนเอาเสาสองก่อนเอาเสาสองก่อนเอาเสาสองก่อนโอเคสวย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 โอเคพวกผมนะย้อนสอนย้อนสอนกันมาย้อนสอนกันมาตรงเสาหนึ่งย้อนสอนกันมาเสาหนึ่งย้อนสอนกันมาย้อนสอนกันมาย้อนสอนกันมาโอเคถมตรงแท่นนะถมตรงแท่นสามสองหนึ่งถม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 เสาสี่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 เอาเสาสี่เอาเสาสี่ยืนตรงสะพานได้ยืนตรงสะพานได้โอเคสวยตรงสะพานตรงสะพานสะพานสูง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 โอเคนั้นขึ้นสะพานสูงนะสาม สองหนึ่งขยับเลยขยับเลยเพื่อนขยับเล่นหิวได้หิวได้แล้วหิวได้แล้วขยับเล่นเลยขยับเล่นเลยขยับเล่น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 สะพานสูงขึ้นอีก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 ขึ้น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 เหยียบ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 ขยับเลยเพื่อนขยับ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 เอาตัวหน้าตัวหน้าให้ตายตัวหน้าให้ตายขยับขึ้นมาอีกเพื่อนขยับขึ้นมาอีกอย่ากลัวขยับอย่ากลัวอย่ากลัวขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีกดันไปดันออกไปดันออกไปดันออกไปเคลียร์กลุ่มด้านขวาก่อนเคลียร์กลุ่มด้านขวาให้ให้จางดิกลุ่มด้านขวาไม่จางเลยเพื่อนกลุ่มด้านขวาไม่จางเลยไม่จางเลยโอเคต้องตะบันนั่นไม่
สะพานต่ำสะพานต่ำ
โอเคฟังผมกลับมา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 
ที่เดียวที่เดียว
กลับมากลับมากลับมากลับเลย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 เพื่อนกลับมากลับมาโอเคฟังผมนะกดวับไปแท่นกดวับไปแท่นทุกคนกดวับแท่นกดวับแท่นกดวับแท่นกดวับลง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 แท่นวับลงแท่นแล้วฆ่าฆ่าลงแท่นให้หมดฆ่าลงแท่นให้หมดฆ่าลงแท่นให้หมดโอเคโอเคตีบอสตีบอสต่อตีบอสต่อสะพานสูงสะพานสูงตีพร้อมนะพร้อมเลยนะสะพานสูงพร้อมเลยนะสามสองหนึ่งเดิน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 ขยับขยับสะพานสูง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 อย่าจางเราอย่าจางเพื่อนเราเดินดิเราเดินดิโฟกัสตัวเดียวทำไมโฟกัสตัวเดียวทำไม ไอโอ อี เต็มหลังเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลังหลังเต็ม โอ อี เต็มไปหมดเลยเพื่อนขยับเลยขยับเลยเขาว้าหมดแล้วเนี่ยเขาว้าหมดแล้วเนี่ยเขาว้าหมดแล้วเนี่ยขยับอีกขยับอีกสามสี่ลงสะพานสูงเลยดิสามสี่ลงสะพานสูงเลยดิสามสี่ที่หนึ่งเดินหนึ่งสองเดินสามสี่ลงสะพานสูงเลยสามสี่ลงสะพานที่หนึ่งเดินเดินเลยเดินเลยเดิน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 เคลียร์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 หมดเคลียร์หมดโอเคฟังผมนะวับวับแท่นวับแท่นวับลงแท่นวับลงแท่นวับลงแท่นทุกคนวับลงแท่นวับลงแท่นวับลงแท่นให้ไววับลงแท่นให้ไวตีบอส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  ตีบอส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 วับลงแท่นตีบอสโอเค
เขาอยู่ สะพานต่ำเขาอยู่สะพานต่ำเขาอยู่สะพานต่ำ
สะพานต่ำชนนะชนตรงนะชนตรงนะสามสองหนึ่งชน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 ตรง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 มึงรู้จักมิดกระหายเลือดปะ
บอส reset นะบอส reset นะ
ตีบอสตีบอสไปตีบอสไปเรามีตี้ตีบอสอยู่เรามีตี้ตีบอสอยู่เรามีตี้ตีบอสอยู่โอเควนวนไปวนไปวนไปเอาเอาสะพานกลางสะพานกลางไปตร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 งสะพานกลางเคลียร์เคลียร์หมดโอเคฟังผมไปแท่นไปแท่นกลับมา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 แท่นโฟกัสบอสหน่อยเพื่อนเอาบอลแล้ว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 เอาบอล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 ตีบอสตีบอสตีบอส
ของนะครับ ตัวบางนะ
รีบัฟรีบัฟ
บอสตีบอสตีบอสรีบัฟด้วยรีบัฟด้วย
จังหวะนี้รีมานาได้นะ
โอเคสามสี่สามสี่สามสี่ชนนะสามสองหนึ่งชนชนสะพานสูงชนสะพานสูงช่วยพี่คิวหน่อยช่วยพี่คิวหน่อยชนชนตรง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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเอาตรงสะพานเลยเพื่อนขอ skill ตรงหน้าสะพานหน่อยดิขอ skill วิตรงหน้าสะพานหน่อยดิเอาสวยๆดิเอาสวยๆดิเคี้ยวสวยขอสวยๆหน่อยดิเดินขึ้นนะเดินขึ้นนะสามสองหนึ่ง rebuff เดินขึ้นเลยขยับไปใกล้ๆกันเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีกอย่าให้มันกลัวอย่ากลัวอย่ากลัวมิติหวานเจี๊ยบไอ้สันรู้จักปะมิติหวานเจี๊ยบเดินขึ้นไปอีก เดินขึ้นไปเดินไปโอเคพวกผมถอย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 ยาวถอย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 ยาวตีบอสตีบอสตีบอสถอยมาถอยมาตรงแท่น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 ตีบอสตีบอสตีบอสดึงบอสเป็นแท่นบอสเป็นแท่นบอสเป็นแท่นฆ่าฆ่าตรงเสาซี่หน่อยฆ่าตรงคนตรงเสาซี่หน่อยโอเคสวยกลับมาลงแท่นให้หมดกลับมาลงแท่นให้หมดเพื่อนกลับมาลงแท่นกลับมาลงแท่น โฟกัสแท่นไว้โฟกัสแท่นไว้จุด regroup เราโฟกัสแท่นไว้กลับมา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  ตีบอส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  โทรศัพท์ใครก็สั่นไม่หยุดเลยวะเนี่ยแย่เนาะ
เออน่าจะของพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ปิด
รีมานารีมานารอรีมานาร
รีมานารีมานารีมานาดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูเสาสะพานสูงกับสะพาน
สะพานสูงสะพานสูงครับกำลังลงมา
เยอะไหมโอเคหนึ่งสองหนึ่งสองมามาหนึ่งสองมาหนึ่งสองมาตรงตีสะพานสามสี่วับลงสามสี่วับลงหนึ่งสองด้านหนึ่งสามสี่วับลงสามสี่วับลงหนึ่งสองด้านหนึ่งสองด้าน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 หนึ่งสองด้านสามสี่วับลงสามสี่วับลงเลยข้าเลยดันสุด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 วับลงแล้วเพื่อนวับลงแล้วดันขึ้นไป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 ด้านหลังดันลงมานะด้านหลังดันลงมานะด้านหลังดันลงมานะดันขึ้นไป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 หนึ่งสองให้ไวหนึ่งสองต้องดันให้ไวเพื่อนหลังเจ็บเพื่อนหลังเจ็บเพื่อนด้านหลังเจ็บเพื่อนด้านหลังเจ็บเราต้องดันให้ไวเราต้องดันให้ไว
ข้างหลังลง
สวยสวยกลับมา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 ไม่ต้องไม่ต้องเออกลับมาสะพานกลับมาเสาสี่กลับมาเสาสี่ regroup เสาสี่ regroup เสาสี่ครับ regroup เสาสี่ regroup เสาสี่ regroup เสาสี่โอเคชนตรงนะพร้อมนะพร้อมชนนะ rebuff rebuff ชนตรงนะสามสองหนึ่งชนตรงครับชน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 ตรงเลยชนตรงเลยไปตรงเสาหนึ่งไปตรงเสาหนึ่งเล่นตรงเสาหนึ่งให้ได้เล่นตรงเสาหนึ่งให้ได้ดันไปด้านหลังดันไปด้านหลังหน่อยสามสี่ประกบหลังให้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 หน่อยประกบหลังให้หน่อยประกบหลังให้หน่อยชนด้านหลังให้หน่อยชนด้านหลังให้หน่อยโอเคสวยสวยสวยกลับมาตรงแท่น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 ให้ไวกลับมาตรงแท่นให้ไวกลับมาตรงแท่นให้ไวตีบอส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 
ผมกับเบลยาก่อน
รีบ reset นะรีบ reset นะใครยาหมด reset นะ reset ให้ไวนะ reset ให้ไวนะ
รีเซ็ตแล้วลงแท่นนะ reset แล้วลงแท่นนะ
อัดตรงแท่นได้นะผมซื้อยาอยู่นะอัดตรงแท่นได้นะ
เดี๋ยวขอเติมยาแป๊บ
reset แท่นนะ reset แท่นนะให้ไวนะมาไหนมาไหนพี่ขอขอของเหมือนเดิมพี่ข้าวของเหมือนเดิม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
มาไฟสูงมาแล้วลงมาแล้ว
สูงสูง
โอเคโอเค
สูงลงมา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมฟังผมฟังผมเดี๋ยวเราโฮโฮโฮมาเสาหนึ่งมาโฮมาเสาหนึ่ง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 เอ้ยโฮเสาสี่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 โฮโฮโฮพร้อมชนนะสามสองหนึ่งขยับเลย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 เล่นไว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 ขยับข้าตัวหลังก่อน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 ข้าบอลข้าบอลข้าบอลโอเคมาผมนะย้อนสอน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 เลยย้อนสอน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 วนน้ำเพี้ยอะไรย้อนสอนกลับมาเพื่อนย้อนสอนกลับมาเสาหนึ่งทัดชนทัดชนตรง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 ย้อนสอนมาตรงแท่นมาตรงแท่นมา regroup แท่นมา regroup แท่นอย่ามั่วดิอย่ามั่วดิกลับมาแท่นคือกลับมาแท่นดิจะให้มันวิ่งตามมันทำไมอ่ะไม่วิ่งตามไม่วิ่งตามมันโง่มันวิ่งปล่อยให้มันวิ่งไปเราชนเลยวิ่งมาหาตีเนี่ยมันวิ่งมาหาตีเนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อยข้างหน้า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 ชนตรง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 โอเคสวยกลับมากลับมาแท่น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 
ไปกันเองอยู่เนี่ย
ใครใครตีพี่
คิวคิวคิวอาร์ตี้น่าจะคลิกโดน
ตีตีป้อมเออตีป้อมเฉยเลยตีบอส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 อยู่ไหนครับขอขอขอข่าวต่อ ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
โดนกันแล้วก็สเปนบาร์
สะพานสูงสะพานสูง
ยืนตีกันเอง
ที่เดิมเหรอ
สะพานสูงสะพานสูง
โอเคโอเคหนึ่งสองหนึ่งสองมาเหมือนเดิม
ลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่วับสามสี่วับลงสามสี่วับลงสามสี่วับลงหนึ่งสองเหมือนเดิมหนึ่งสองเหมือนเดิมหนึ่งสองเหมือนเดิมสามสี่วับนะสามสองหนึ่งสามสี่วับเลยวับเลยหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสองขึ้นสามสี่วับหนึ่งสองขึ้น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 ขึ้นให้สุดหนึ่งสองขึ้นให้สุดหนึ่งสองขึ้นให้สุดสามสี่วับลงแล้วสามสี่วับลงแล้วหนึ่งสองขึ้นให้สุดหนึ่งสองขึ้นให้สุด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 โอเคฟังผมนะเดี๋ยววับแท่นนะวับแท่นนะวับแท่นนะสามสองหนึ่งวับลงแท่นวับลงแท่นวับลงแท่นเราวับลงแท่นเราวับลงแท่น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 ตีบอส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 วับลงแท่นตีบอสฆ่าคนฆ่าคนต่อฆ่าคนต่อตรงกลางเลยตรงกลางวงเลยตรงกลางวงเลยมึงเล่นอะไรรู้ทันหมดแล้วเนี่ยฮัลโหลน้องน้องพี่รู้แล้วน้องค่ายหมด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 เคลียร์คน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 ตรงกลางให้หมดเคลียร์คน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 ตรงกลางให้หมดโอเคสวยกลับมาลงแท่นครับกลับมาลงแท่น regroup แท่น regroup แท่นปล่อยปล่อยพวกนั้นกระจอกแล้วพวกนั้นลูกกระจอกกลับมา regroup แท่นตีบอสต่อตีบอสต่อตีบอสต่อตีบอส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 ครับตีบอสตีบอส
rebuff ครับ rebuff
rebuff ด้วย rebuff ด้วยกดทิวอะ rebuff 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 เรื่อยๆนะ rebuff เรื่อยๆนะอยู่ไหนต่อพี่อยู่ไหนต่อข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 ้าวต่อขอ
สูงปะสูงสูงสูง
สูงอะสะพานสูง
เยอะใช่ปะอย่ารอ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 
กำลัง
ไปไป
กัน
ครบครบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบน
โอเคฟังนะฟังนะชนดันสุดนะสามสองหนึ่งสะพานสูงดันสะพานสูงดันสะพานสูงดัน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 สุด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 ตีสี่ตีสี่รอตรงกลางตีสี่รอตรงกลางตีสี่รอตรงกลางที่เหลือดัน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 ตีสี่รองกลางที่ตีสี่รองกลางรองกลางตีสี่รองกลางรอข้ามมันรอข้ามมันที่เหลือดันขึ้นไปที่เหลือดันขึ้นไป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 มัน warp ลงมามัน warp ลงมากลับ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 ทุกคนลงกลับลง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 มัน warp แล้วมัน warp แล้วกลับไปฆ่ากลับไปฆ่ากลับไปฆ่าตรงกลางกลับไปฆ่าตรงกลางเสาซี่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 ชนเสาซี่ชนเสาซี่ชนเสาซี่ชนเลยเสาซี่ชนเลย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 เสาซี่ชนเสาซี่ชนเสาซี่ชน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 เอาลงเอาสุดเอาสุดเอาสุดดันขึ้นไปให้สุดดันขึ้นไปให้สุดเพื่อนดันขึ้นไปให้สุดหิวได้แล้วนะหิวได้แล้วนะหิวได้แล้วสุดนะฆ่าฆ่าลงเสาให้หมดฆ่าลงเสาให้หมดฆ่าลงเสาให้หมดเอ้ยหิวไม่ได้แล้วนะหิวไม่ได้แล้วนะ
กระโหลกกระโหลก
เคลียร์เคลียร์รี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 ตรงแท่นรีตรงแท่นดึงบอสมาดึงบอสมาดึงบอสมาตรงแท่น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 ตีบอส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 เพื่อนตีบอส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 
rebuff นะ rebuff นะรอไฟ rebuff rebuff
เออพี่ก้าพี่ก้าคิดว่า damage เรายังได้อยู่ไหมพี่คิดว่าได้ไหมอ่ะพี่โนนุอ่ะโนนุอ่ะพี่ก้าคิดว่าได้ไหมได้ตีบอสเรื่อยๆป่ะ
regroup สะพานสูงครับกำลังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับสะพานสูง
ลงมาแล้วจะไหลลงมาแล้วนะจะไหล
ลงมาแล้วบอลสะพานสูงเดินลงมาแล้ว
โอเคโอเครอรอค่อยๆเล่นโอเคชนสะพานสูงสามสองหนึ่งชนครับชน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 ตรงชนหมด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 
เขาไหลไหลไปสาม
เสาสองเสาสองเสาสองตีตีสี่ตีสี่ดันขึ้นไปตีสี่ดันสะพานสูงตีสี่ตีตีสามตีสี่ดันสะพานสูงตีสามตีสี่ดันสะพานสูงตีหนึ่งตีสองเคเคตรงบอสตีหนึ่งตีสองเคตรงบอสตีหนึ่งตีสองเคตรงบอสตีสามสี่ดันสะพานสูงตีหนึ่งสองเคตรงบอสเคตรงบอสเคตรงบอสก่อนเพื่อนเคตรงบอสก่อนมันตีบอสอยู่มันตีบอสอยู่มันมีตีตีบอสมันมีตีตีบอสมันตีตีบอสตีฆ่าไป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 โอเคสวยตีบอสตีบอสต่อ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 ตีบอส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 เราตีบอสให้หมดตีบอสให้หมดเออผมต้องพึ่ง damage พี่เป๊ปเออพี่เป๊ปพี่กล้วยอะตีบอสให้หน่อยผมว่า damage เราน่าจะถ้าเราได้ตีอย่างเงี้ยน่าน่าจะเยอะกว่าที่เขาลงมาแบบเนี้ยต่อให้เราฆ่าก็ตามอ่ะพึ่งต้องพึ่ง damage พวกพี่หน่อยโอเคตายเก็บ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 สวยครับสวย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 
ครับทุกคนเก่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากครับ ถ้ามีคำหยาบประการใดไปด้วยขอขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยอัธยศอัธยศเอามันๆครับขอมากขอมาก
เมืองพอดี
โอเคกลับเมืองครับกลับเมือง
ที่ไหนครับที่ที่ไหน
จีจีช่องเขียวช่องเขียว